กับพบกับช่องลุงเดียนะครับลองแล Channel นะครับผมเนาะวันนี้กระรานข้างๆนะครับลังไหลนะครับผมทางไปเส้นอุบลนะครับผมเนาะก็มีวงนี้ครับผม เอฟ ซี นะทางนี้ก็น่าจะรู้จักนะครับนี่ครับผมว่าเป็นวงอะไรมานะครับคืนนี้มีคอนเสิร์ตนะครับผมเนาะ มีคอนเสิร์ตคืนนี้ พบกับน้าวงน้ำแข็งครับผมนี่ เจนางนะครับผมเนาะ ก็มีออเดอร์กาวมานะครับผม ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง check sound นะครับ น้องจะกล้องพับกาสั่งออเดอร์เจนาง นะครับ เลียงนะครับเลียง ทีมงานเทคนิคนะครับผม กองวงน้ำแข็ง แล้วก็นักร้อง check sound นะครับนู่นลูกค้ายังคอยอยู่อีกหนึ่งคน ลูกค้า วี ไอ พี ครับผมนี่ลูกค้า วี ไอ พี นั่งยิ้ม <laughs> ลูกค้า วี ไอ พี ลูกค้าเจนาง นี่ นี่ ตอนนี้ทีมงานนะครับวงน้ำแข็งกำลัง check sound เช็คไล่กันอยู่นะครับ
น้ำแข็ง
เออ
ไม่ใช่น้ำแข็ง น้ำแข็ง
เธอถ้าถ้าเธอเธอจะออกเสียงแบบภาษากลางจริงๆต้องวงน้ำแข็ง เข้าใจไหมแต่ถ้าเป็นภาษาเพี้ยนๆคือวงน้ำแข็ง ไม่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 รู้เรื่องเลยครับ เอฟ ซี ก็ต้องออกเสียงให้ถูกกับ เอฟ ซี วงน้ำแข็ง นะครับแต่เสียงจริงๆแล้วตามหลักสากล อ่านะครับตามหลักสากลนะครับคือ <laughs> หยอกปะนางคือลุงเดียแล่งตายกับผมว่าวงน้ำแข็งแต่ปะนางว่าไม่ใช่วงน้ำแข็ง <laughs> นี่นะครับ ข้าวหมูแดงเหรอ
หมูแดงหมดจ้า
หมดตั้งแต่ตอนเที่ยงตอนบ่าย นี่แม่ของไอ้ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวก่อนสุดสวย ไปก่อนเดี๋ยวเออไปก่อนไปค่อยกินนะ นี่แม่ของไอ้ตัวเล็กที่ว่าลุงเดียลงคลิปไปนะครับผมเนาะ นี่แม่เขานะครับมาข้อกินทุกวันนะครับตอนเช้าก็ให้ไปรอบแล้วเนาะ เดี๋ยวกำกำครับผมเดี๋ยวก็ให้อีกสักรอบนะครับ มาทุกวันแล้วครับพอเราให้เขากินเขาก็ มา แต่ ตอนไม่ไม่ก็ไม่ให้ก้าวไกลเลยนะครับผมก็ไม่ให้ก้าวไกลก็ไม่ได้เลยก็ตื่นคนครับแต่นี่ทุกวันก็เริ่มชินครับ ก็เริ่มรู้ว่าเราเออให้ข้าวให้น้ำก็กินเนาะเขาก็เลยไม่ไม่ไม่กลัว เดี๋ยวก่อนสุดสวยฮะ เดี๋ยวก่อนดิ เขายังไม่เสร็จงานก็ใช่ไหมเดี๋ยวก่อน หิวเหรอ มานี่มา มานี่มา มาเร็วมา มาเร็ว ลุงเดียจะบอกก็นะครับว่าเอออย่ามาที่ร้านนะครับผมเนาะไม่ใช่ได้บางทีถ้ามีลูกค้าถึงมันน่าเกลียดครับผมเนาะก็เลยเอาส่วนมากจะเดินเอาไปให้เขาด้านหลัง นะครับ คอยก่อนนะ <laughs> นี่ครับผม เดี๋ยวให้เขาคอยก่อน อ้าว นี่ครับผม เช็คสินค้าโอเคนะว่าเมนูกี่อย่าง
สาม
ผัดกะเพรา หมูทอดกระเทียม
แล้วก็คะน้า
คะน้า นะครับ
บะหมี่เหลืองใช่ไหมคะ
นี่ แล้วก็นู่นมีเหลืองพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษของเจ๊นาง <laughs> ยังยิ้มอยู่ แล้วก็นู่นลูกค้าพิเศษยังรออยู่อีกหนึ่ง รอบค่ำ นี่วันละสองรอบเหมือนกันครับนี่เช้าเย็นนะครับ นี่ ชื่อสุดสวยนะครับ สุดสวยเป็นแม่ของตั้งแก๊สนะครับตั้งแก๊สก็เอาไปเลี้ยงแล้วนะครับผมนะ มีพ่อแม่อุปการะเรียบร้อยแล้ว <laughs> ลุงเดียก็ก็ไม่ให้ครับผม <laughs> พาอุ้มไปไหนไปกันแล้วครับผม นะครับทั้งน้องตั้งแก๊สนะครับเป็นลุงเดียลงมือบันก้อนนะครับมีน้องผู้หญิงเขารับอุปการะไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับก็ยังที่น้องเจ้าของผับบอกไว้เล็กกลางก้อนนะครับ ว่าจะมีคอนเสิร์ตนะครับอ่าเดี๋ยวจะสั่งข้าวก็น้องเขาจ่ายบริการนะครับสั่งข้าวเราอยู่เรื่อยครับถ้ามีคอนเสิร์ตนะ วันนี้ก็จะเป็นวงน้ำแข็งครับผมวงน้ำแข็ง นี่ทีมงานนะครับเทคนิคเช็ค ซาวเช็คไรอยู่นะครับผมเนาะ คืนนี้คนคลึกครื้นอีกแล้ว เจนางหุงข้าวกันไม่ไหวแล้วมือลั่นครับวันนี้เจนางมือลั่นอีกแล้ว มือลั่นอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นร้านข้างๆร้านน้องตั้มนะครับ ติดกล้องอ่าโอเคนะครับทีมงานน้ำแข็งของเรา จังเทคนิคแรกก็กำลังเช็คซาวเช็คไรกันอยู่นะครับผมเนาะ นี่ เป็นบรรยากาศยังไม่ตันมืดนะครับ อืมชิบ
เดินคุยไปด้วย
น่านี่ครับ ทั้งเป็นทั้งลูกค้าเป็นทั้งคนเสิร์ฟของเจ๊นาง ไปเร็วเจ๊นางไปก่อนเร็ว นี่รถ กล้อง เจ้าของร้านนะครับ เดี๋ยวน้องกันนิสัยดีครับผม เจ้าของร้านลาวหลังไหลนะครับก็นั่งคุยกับลุงเดียอยู่บ่อยครับผม กันนิสัยดีนะครับ น้องเขาเคยไปอยู่เมืองกาญเมืองไรมาก่อนเนาะ เสียตั้มครับ เสียตั้มออดิโออ่ะ <laughs> โอ้รถเสียตั้ม <laughs> นี่กับบรรยากาศนะครับเราก็อยู่กันแบบ รู้จักกันนะครับสัมพันธไมตรีนะครับพูดมีแต่สิ่งดีๆให้กันนะครับผม บางทีน้องเขาไปตุลานะครับก็ฝากร้านลุงเดียไปตุลาก็ฝากร้านกันนะครับผมนะ มีไรร้านกลางๆเราก็ดูแลกันนะครับผมนะ เดี๋ยวนะสุดสวย วันนี้คนเยอะอีกแล้วนะครับป้านางมือลั่นอีกแล้ว เดี๋ยวสุดสวยสุดสวยเขาอย่างกลัวนะครับ ว่าลุงเดียจะห้ามไม่ให้เข้ามาที่ร้านนะครับ เมื่อก่อนก็ไม่เอาเลยครับ เมื่อก่อนเขาไม่เอาเลย นี่พนักงานเสิร์ฟของเรา เป็นทั้งลูกค้าแล้วก็เป็นทั้งพนักงานเสิร์ฟ ได้ไหมได้ไหม ไปเดี๋ยวผมเอาไปส่งไป <laughs> นี่ครับอยู่กัน ก็แกก็มาขายของขายเลยนะครับเราก็อุดหนุนนะครับช่วยเหลือแบ่งปันกันไปนะครับนิสัยดีครับผม ครับนิสัยดีนิสัยดี เป็นไงบ้างเสี่ยตั้ม ประกอบเสร็จแล้ว <laughs> โอเคนะครับทีมงานก็กำลัง check sound เช็คอะไรกันอยู่นะครับผมเนาะเราก็เอานี่ครับผมโอเคครับนี่ มาอีกแล้วลูกค้า วี ไอ พี อะ ไปไหน อะไปไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำแข็งอยู่ไหม
อยู่อยู่กำลัง check sound อยู่ เช็ค sound check sound อยู่ ไปดูดิไปดู แต่เราไม่กล้าถ่ายเดี๋ยวเขาจะว่า เราถ่ายแค่ภายนอกนะครับเดี๋ยวน้องก็เป็นส่วนตัวนะครับ check sound เช็คอะไรอยู่นะครับผมเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆคืนนี้ป้านางมือลั่นอีกแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ เอฟ ซี สวัสดีครับผม